วันนี้พามากินไก่ย่างค่ะ ที่สามแยกภูเวียงนะคะ วันนี้เราแวะร้านนี้ค่ะ มาชิมที่ร้านประสิทธิ์ไก่ย่างนะคะ นี่ ร้านประสิทธิ์ไก่ย่าง ดูหน้าร้านดูมาตั้งแต่เขาย่างนู่นแหละค่ะโน้นฝั่งโน้นเป็นเตาย่างนู่นค่ะ ไกลๆนู่นค่ะฟากโน้นเป็นเตาย่างนะคะ พอย่างเสร็จ ก็มาตั้งโชว์แถวเนี้ย นะคะ แต่ส่วนมากก็ไม่ได้ตั้งโชว์ตั้งขายอะไรมากมาย เพราะว่าย่างมาเสร็จก็ขายได้ทันทีเลย นี่เห็นไหมคะ นี่ย่างสุกแล้ว ก็มาจับใส่จานค่ะ สับจับใส่จานเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้น่าจะเป็นหมูย่างคอหมูย่าง มีปลาเผาด้วยเห็นไหมคะ มีปลาส้มด้วย ว้าวปลาส้มตัวโตๆเลยค่ะ ไปเราเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าเราสั่งอะไรมาทานแล้วบ้าง เข้าไปกันเลยค่ะ เดินเข้าไปข้างในค่ะก็จะมีสองห้องนะคะ นี่ห้องนี้ห้องใหญ่เช่นเดียวกัน ถ้าร้อนมากก็เปิดแอร์เป็นห้องแอร์ฝั่งโน้นเหมือนกันค่ะ ดูฝั่งนี้ก็มีโต๊ะที่นั่ง โต๊ะใหญ่โต๊ะยาวหรือเป็นห้องแอร์ นี่นะคะ นี่ค่ะ ฝั่งด้านนี้จะมีสองห้อง ประสิทธิ์ไก่ย่างค่ะ ไปดูฝั่งโน้นว่าเราสั่งอะไรมาทานกันบ้างในวันนี้ นะคะ เรานั่งทางโน้นนะคะ อาหารสั่งแล้วค่ะอุ๊ยร้านนี้เขามีกาแฟด้วยนะคะ นี่ค่ะ ไปดูค่ะว่าสั่งอะไรแล้วบ้าง นี่สั่งอะไรแล้วครับ กินอะไรแล้ว อันนี้ไก่ย่างหนึ่งตัว อันนี้ส้มตำเหรอคะ ส้มตำปลาร้า สั่งไม่เผ็ดนะคะ ดูเขาจัดน้ำจิ้มมา นี่ค่ะ จัดจานจัดมา ดูอาหารวันนี้ นี่มากับแองจี้ มากับแอกเกอร์ เอากินลูกกินกินเลยค่ะ กินเลยค่ะ ลงมือเลยครับ รอยำไม่ก็กินไก่ย่างไปเรื่อยๆ กินเลยครับแอกเกอร์กินเลยลูก กินไปเรื่อยๆ
มันค่อย
เออ กินเลย ตัวใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆนี่วันนี้ แองจี้ผู้กินอะไรทุกอย่างอร่อยอร่อยไปหมดเอาชิมชิมเดี๋ยวยายต้อยจะถามว่าอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เริ่มแรกด้วย ปีกย่าง
แม่นะ
แองจี้อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะนี่ ไก่ย่างร้อนๆเลยค่ะเพิ่งเอามาจากเตานะคะ เนี่ยเขาเพิ่งย่างเสร็จใหม่ ๆ เลย ร้อนๆนี่ส้มตำก็ตำใหม่ ๆ มีน้ำจิ้มด้วยลองจิ้มดูจะอร่อยไหมจิ้มน้ำจิ้มดูแองจี้จิ้มน้ำจิ้มดูอร่อยไหม เป็นไงน้ำจิ้ม อร่อยนี่แองจี้ยกมือให้เลย ว่าอร่อย น้ำจิ้มก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวรอดูอาหารอย่างอื่นว่าเราสั่งอะไรมาบ้าง สั่งอะไรบ้างคะ สั่งอะไรบ้างที่เราสั่งไปแล้วนะคะ
จำได้
ต้มยำ
มียำ โอ้ต้มยำรวมใช่ไหมต้มยำรวมแล้วก็อะไรอีกคะ มีอะไรอีกที่เราสั่งอาหารกี่อ๋อลาบเป็ดอ้าวรอดูแอคเกอร์อร่อยไหมครับอร่อยครับอู้แอคเกอร์เก่งจังเลยเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวพาไปดูไดโนเสาร์นะ เออโอเคกินเยอะๆกินเยอะๆนี่ค่ะ ไก่ย่างนะคะถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ยมาแวะเลยค่ะทางแยกภูเวียงนะคะเขามีหลายร้านให้เลือกค่ะวันนี้เราเลือกทานที่ร้านประสิทธิ์ไก่ย่างนะคะ เดี๋ยวรออาหารชนิดอื่นค่ะยังไม่มานะคะ ต้มยำรวมอันนี้ลาบเป็ด วันนี้พามากินข้าวที่ร้านประสิทธิ์ไก่ย่างทางแยกภูเวียงถ้าใครผ่านไปผ่านมาทางแยกภูเวียงเนี่ย ร้านแถวเนี้ยเขาขึ้นชื่อเรื่องไก่ย่างนะคะวันนี้ก็เลยพามากิน ก็มีอาหารอื่นๆด้วยจานนี้เป็นไก่ย่าง เราสั่งมาหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็อันนี้คือลาบเป็ดนี่เราสั่งลาบเป็ดมา แล้วก็ส้มตำเดี๋ยวชิมส้มตำก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงนะอ่ะนี่ส้มตำอันเนี้ยดูค่ะ อร่อย ส้มตำอร่อยอ่ะชิมลาบเป็ดค่ะ ชิมลาบเป็ด อร่อยไหมเนาะลาบเป็ดเนี่ย ลาบเป็ดก็อร่อย ไก่ย่าง ไก่ย่าง ชิมชิมชิม แต่แองจี้บอกอร่อยยายต้อยก็บอกว่าอร่อย นะคะมากินด้วยกันนะคะ วันนี้พามากินไก่ย่างที่สามแยกภูเวียงร้านประสิทธิ์ไก่ย่างนี่ค่ะ ไปดูตรงข้าวย่างว่าเขาย่างยังไงนี่มาดู มีวิธีการย่างนี่เตาย่างเห็นไหมเตาย่างค่ะอันนี้ เนี่ยเขาบอกย่างวันละประมาณ200ตัว เห็นไหมคะขายเกลี้ยงเลยถ้าไซส์ใหญ่ในตัวละเท่าไหร่นะคะ
รุ่นเดียวกันหมด150
150 บาทต่อหนึ่งตัวนี่เห็นไหมเนี่ยเมื่อกี้เรากินไป150 บาทเรากินหนึ่งตัว เนี่ยย่างทั้งวันเลยเตาใหญ่ๆหมดถ่านวันละกี่กระสอบคะเนี่ย
นี่ก็สามแล้ว
3 กระสอบ